สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสล็อตทุกคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาจัดเกมนี้ให้รับชมกันนะคะ วิถีแห่งกิเลนนั่นเองนะคะเพื่อนๆเกมนี้เป็นเกมสล็อตของค่าย PG นะอ่ะมากระทุน 27,000 บาทค่ะ ก่อนอื่นปรับ bet เป็น 50 บาทนะคะท่านผู้ชมไปซื้อ feature กัน 3,750 บาท scatter มา 4 ตัวนะคะเพื่อนๆต่อมามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้กี่หมุนนะ ได้มา 11 หมุนนะคะ ตัวคูณเพิ่มทีละคูณ 2 นะคะท่านผู้ชม ดอกแรกไม่จ่ายค่ะท่านผู้ชม ดอกที่ 2 ก็ยังนะคะ ดอกที่ 3 มายัง เจมา 30 เพื่อนมีสัญลักษณ์นี้มาอีกนะคะท่านผู้ชม โอ้โห 35 คูณ 5ท่านผู้ชม และมาดูดอกนี้กันวายมาจะเพื่อน 445 บาทคูณ 7แตกไปเลยสิคะท่านผู้ชม เข้าดอกแรกก็แตกเลยนะคะเพื่อนๆ แตกเยอะด้วยนะ พูดเลย แตกเยอะด้วยนะ แตกเกือบๆที่เราซื้อ feature ไปเลยนะคะท่านผู้ชม เกือบคืนทุนแล้วค่ะ ดอกนี้จัดมา 3,455 บาทนะคะเพื่อนๆ อ่ะก็ใครอยากแตกดีๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมมาเล่นกันได้เลยที่เว็บของเรานะคะ ifm999 นะคะเพื่อนๆ ขอแจ้งหน่อยไม่แจ้งนี่คือพลาดมากนะคะ ลูกค้าใหม่รับโบนัสไปเลย 50% เฉพาะยอดฝากแรกนะคะเพื่อนๆ ส่วนครั้งต่อไปนะคะเขาให้โบนัสอยู่ที่ 10% ตลอดชีพเลยนะคะ แถมเว็บเรายังคืนยอดเสียเกมสล็อตให้สูงสุดถึง 3% และชวนเพื่อนมาเล่นนะคะ ยังได้รับค่าคอมจากเพื่อนอีก 1% ด้วยค่ะท่านผู้ชม และมีโปรโมชั่นนะคะ ฝากทุกวันขั้นต่ำ500 บาทครบ 7 วันนะคะ รับโบนัสคืนไปเลย 500 บาทค่ะท่านผู้ชมจ๋า เอ้ามาเหลืออีก 2 หมุนสุดท้ายค่ะ แต่ว่าตัวคูณเราไปที่คูณ 19 แล้วนะคะอ่ะตอนนี้ก็ 1 รอบสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเจมาคูณ 19 ค่ะ สวยเบิ้ลเคมาค่ะ คูณ 21 ค่ะ ดอกนี้คูณ 23 ค่ะท่านผู้ชม โอ้โหไวมากคูณ 25 ค่ะท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ามาจ่ายนี่คือหนักๆเลยค่ะ หนักแบบเกินปุยมุย ดูดีท่านผู้ชมเอามาจ่ายตอนหมุนเราจะหมดนะ โอ้โห วิถีแห่งกิเลนแม่ง สุดปังว่ะ แต่โคตรหนักท่านผู้ชม นี่แค่ดอกนี้นะเนี่ย นี่แค่ดอกนี้นะเนี่ยฟาดมา เกือบหมื่นไปเลยสิคะเพื่อนๆ เฮ้ย ไม่เกือบเว้ยมันถึงนะผู้ชม 11,505 บาทนะ โอ้ยตายแล้วรอบสุดท้ายมาจ่ายไหมคิวมาคูณ27ค่ะท่านผู้ชมจ๋ามีเบิ้ลไหม10ไหมโอ้โหไม่10นะไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆมาดูรางวัลรวมกันนะคะใน11หมุนของเรานะคะเพื่อนๆจ๋า 15,505 บาทโอ้โหเลขสวยแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอเลิกดีกว่าค่ะไม่อยู่แล้วนะคะจะอยู่ทำอะไรอะท่านผู้ชมมาทุน 20,000นะท่านผู้ชมจ๋าดูทุนกลับบ้านเราดิ 32,500 ค่ะเพื่อนๆ